เริ่มกันที่จังหวัดพังงานะครับนายทะเลิงศักดิ์หนุดประหารรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้รับมอบหมายจากนายเอกลักษณ์ลีเส้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาให้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2566 ครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบด้วยระดับประชาชนชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและระดับยุวชนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีคณะกรรมการฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างๆเข้าร่วมประชุมเพื่อรายงานความคืบหน้าภารกิจที่ได้รับมอบหมายณห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาซึ่งที่ผ่านมานั้นครับมีการประชุมเตรียมความพร้อมมาแล้วโดยการประชุมครั้งล่าสุดพลอากาศโทวัฒนชัยเจริญรัตน์อุปนายกและประธานเทคนิคสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยตลอดจนคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันฝ่ายต่างๆเข้ารวมณห้องประชุมเทพทาโร่สารกลางจังหวัดพังงาการประชุมในครั้งนี้ครับเพื่อแจ้งกำหนดการขั้นตอนและวิธีปฏิบัติให้คณะกรรมการทุกฝ่ายรับทราบก่อนที่จะมีการประชุมย่อยมอบหมายงานความรับผิดชอบให้กับฝ่ายต่างๆในการจัดเตรียมสถานที่บุคลากรอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารและระบบสนับสนุนต่างๆให้มีความพร้อมเป็นลำดับต่อไปเพื่อให้การจัดการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่จังหวัดพังงาเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นและสมพระเกียรติครับ
ค่ะรวมไปถึงการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยปี 2566 นี้นะคะก็ได้มีการจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วค่ะแรกวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมชั้น 25 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครและการแข่งขันค่ะก็จะจัดขึ้นนะคะสำหรับระดับเยาวชนจัดขึ้นตั้งแต่ต่อเช้าจนถึงวันที่ 25 เมษายน 2566 ค่ะส่วนระดับประชาชนค่ะจัดในวันที่ 26 ถึง 30 เมษายน 2566 จัดกันที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะรวมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬากันด้วยค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่ระดับประเทศนะครับซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย EGAT เข้ามารวมเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ปี
อืม
2547 นะครับ
ค่ะ
ทางระดับยุวชนและระดับประชาชนทั่วไปมีนักกีฬาเข้าร่วมในครั้งนี้ว่า 519 คนนะครับระดับประชาชนทั่วไปเนี่ยใครนะครับได้รางวัลแล้วก็จะไปเติมในทีมชาติของไทยในอนาคตด้วยนะครับ
อืม มีหนทางก้าวสู่ทีมชาติกันต่อไปนะคะ